สวัสดีครับลุงเมื่อกี้บอกว่าชอบดูคอนเทนต์ผมก็เลยขอทำคอนเทนต์
ครับ
มาจากไหนครับไม่เปิดหน้าหน่อยเหรอ
ผมเป็นคนพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดเหรอครับนี่มาจากร้อยเอ็ดเลยหรือเปล่า
มาแล้วมาหาบ้านลูกชายแล้วก็มานี่
อ๋อแล้วก็มานี่ใช่ป่ะครับแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินว่าใครไปโกงลุง ว่าลุงหล่อนะใครไปโกงลุง
น้องเมีย น้องเมีย
โอ้จบเลย <laughs> น้องเมียโกงจบเลยโอเค อันนี้คือ บอกว่าสะสมมาตั้งนานแล้วครับทั้งหมดกี่องค์ครับ
น่าจะ10
ไม่ถึงครับลุงมีอะไรหายไปไหมลุง
เดี๋ยวนะ
นับดูก่อนนับดูก่อนนับดูก่อนถึงหรือเปล่าครับ
อันนี้ด้วยเป็น10
อ๋อถ้าอันนี้ด้วย10ครับโอ้ถูกต้องครับถ้างั้นไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
ผมแกะนะครับ
แกะเลยครับ
ขอบคุณมากครับทุกคอนเทนต์ทำมาจากเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหมดนี่จะได้เท่าไหร่สำหรับที่ผมดูนะครับกรอบนี้น่าจะเป็นกรอบร้านทองใช่ไหมลุงคือไปทำร้านทองแล้วก็รอรับภายในอาทิตย์อย่างเงี้ยประมาณนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้หลังหลอมจะอยู่ที่72ถึง75หรือเปล่าส่วนมากร้านทองก็อยู่แค่เปอร์เซ็นต์นี้นะครับแต่ถ้าสั่งทำก็จะได้เปอร์เซ็นต์ดีแล้วก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นความมาตรฐาน70 72หรือว่าทองที่ใช้ทำคือ75 77 80อันนี้มาตรฐานของร้านทองจะมีกว่าช่างสั่งทำนะครับช่างสั่งถ้าคุณไปสั่งทำเจอช่างไม่ดีนะครับคุณก็จะได้แย่ไปเลยครับขอบคุณ FC ครับที่บอกว่า
องค์เนี้ยแพง
ไหน
แพง
ทำมาแพงใช่ไหมครับแต่เปอร์เซ็นต์มันก็ไล่เลี่ยกันนะครับ
ครับ มันหนาดี
โอ้มันหนาดีเดี๋ยวดูหนาจริงหรือเปล่าทำมาเท่าไหร่ทำมากี่สลึง
โอ้ตอนนั้นไม่แพง
เท่า
20,000ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นโอ้แปลว่าทำมานานแล้วดิ
ประมาณนั้น
แล้วลุงอายุเท่าไหร่แล้วแหละแข็งแรงอยู่เลย
ว่า68 กันยานี่10วันที่18เนี่ยพอดีเลย68ปีพอดี
68 โอ้อยู่68ขับรถมาคนเดียวนี่นะ
ก็มาเรื่อยๆ
มาจากร้อยเอ็ดเนี่ยขับรถมาคนเดียวใช่ไหม
ครับผมว่า
โอ้โห
อันนั้นมากับญาติ
โอ้มากับญาติ
นะฮะ
โอเคครับถ้างั้นก็ปลอดภัยครับนึกว่ามาคนเดียวจากร้อยเอ็ด รักลูกรักเมียมาหรือเปล่าเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยแม่งนึกว่าใครโกงโอ้โหคนใกล้โกงสะได้หน้าหนังกระติกยิงยิงเลย เอาหนังกระติกยิงให้เจ็บเล่นซะหน่อยไม่ต้องไปฆ่าเขานะเอาหนังกระติกยิงให้เจ็บเล่น
แต่เกิน2 บาท ก็น่าจะใส่ขนาดนั้น
นี่เลยโอ้โหไม่รู้จะอัดมาทำไมแยะเทียน
อืม
อัดมาเยอะจริงๆเลย อันนี้เลยกรอบร้านทองแบบนี้เลยนี่อันนี้ไม่กรอบสนามเลยบางขนาดนี้อันนี้เอฟไปไหมลุง
ตอนนี้มันทำร้านธรรมดา
ทำร้านธรรมดาหมดเลยเหรอทำไมกรอบบางจังทำไมร้านบางขนาดนี้ไม่ใช่เขาเลี่ยมมาแล้วพร้อมพระเลย
น่าจะ
4 บาท
มันบางที ลูกเต้าซื้อมา
อ๋อลูกเต้าซื้อมาแปลว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถึง70หรือเปล่าไม่รู้ดูจากการแกะแล้วครับต้องไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยครับ
แต่นี่ย่อนไปหนึ่ง ย่อนไป100 กว่ามิล
ว่าจะถึง 70% หรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีกรอบบางด้วยอย่างเงี้ยร้านทองไม่บางเท่าไหร่แต่มีอยู่องค์หนึ่งบางกรอบสนามครับคำว่ากรอบสนามนะครับคือกรอบที่เขาเลี่ยมแล้วก็พร้อมขายนะครับหรือว่าใส่กรอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไลฟ์สดขายหรือว่าคุณไปซื้อมาพร้อมทองแบบนั้นเรียกว่ากรอบสนามครับส่วนมากเปอร์เซ็นต์ทองจะต่ำนะครับกรอบสนามครับจะอยู่ที่หลอมแล้วไม่เกิน 60% ครับจะอยู่ที่ 45 ก็มี 50 ก็มี 55 ก็มีครับเพราะฉะนั้นกรอบสนามถือว่าเป็นกรอบที่ต่ำที่สุดครับในบรรดา3กรอบ3แบบนะครับแบบแรกคือสั่งทำจะได้ทั้งทองดีและไม่ดีครับร้านทองยังมีเปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐานครับคือ 75 77 หรือ 80 ที่ใช้ทำอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็มีบางร้านที่ใช้เปอร์เซ็นต์เกิน 80% ทำนะครับแต่ส่วนมากที่เจอร้านทองทั่วไปจะอยู่ประมาณสัก 75 77 ทำนะครับหลอมแล้วก็เหลือประมาณ 72 ครับแต่ถ้าเป็นกรอบสั่งทำถ้าคุณเจอช่างที่ดีนะครับคุณก็ได้ทองที่ดีครับแต่ถ้าคุณเจอช่างไม่ดีคุณก็โดนโกงทั้งน้ำหนักทั้งเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เน้นอะไรมากมายก็เลี่ยมตามร้านทองได้ครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ต่ำเกินจะไม่โดนหลอกมากมายนะครับแต่ก็ระวังน้ำหนักทิปให้ดีนะครับนี่นะครับลุงหนา
อืม
หนาตรงไหนลุงเนี่ย
ไม่หนาเลย
บางขนาดนี้หนาตรงไหนเดี๋ยวผมชั่งให้ดูลุงบอกว่าหนาเลี่ยมมาแพงเอ้าเขาบอกลุงใช่ไหมดูน้ำหนักเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3.18 เองครับยังไม่ได้เอาเทียนออกนี่เนี่ยหนัก 3.18 เองลุงเขาต้มเราแล้วเนี่ย
ต้ม
ต้มสุกเลย บอกเราว่าหนาบางกิบเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหมดนี่10 ชิ้นจะได้เท่าไหร่ครับผมจะแกะแค่เม็ดเดียวเม็ดนี้นะที่เหลือผมหลอมนะเพชรซี่กอะ
ครับ
เพชรซี่กหลอมแล้วเสียเลยนะครับ
ครับ
เหลือเรามาดูหนักพอนะครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่เดินทางจาก101มาสุพรรณครับน้ำหนักอยู่ที่ 28.10 เราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ การนำทองมาหลอมขายแบบนี้ขอให้เป็นทางเลือกนะครับผมย้ำทุกคอนเทนต์ว่าขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยครับถ้าลูกค้ามาหาผมเยอะขึ้นนั่นแสดงว่ายังมีการกดราคาเกินจริงอีกมากที่หลายคนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าลุงมาจาก101จะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่ไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยครับ เรียบร้อยครับส่วนมากกรอบแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้จะเป็นกรอบที่สั่งทำตามร้านทองทั่วไปนะครับคำว่าตามร้านทองทั่วไปคือมันมีกรอบกึ่งสำเร็จครับคำว่ากึ่งสำเร็จคือเขาจะทำกรอบมาให้คุณเลือกว่าคุณจะเอาแบบไหนลักษณะแบบไหนแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้ช่างใส่กรอบให้ครับแบบนี้ผมเรียกว่ากรอบกึ่งสำเร็จนะครับถ้ากรอบสำเร็จจะเป็นทองคำที่เปอร์เซ็นต์ต่ำเรียกว่ากรอบกระดาษนะครับมีขายพร้อมพระตามร้านทองเรียกว่ากรอบกระดาษแต่มันก็คือทองสามารถหลอมขายได้นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นทองที่ต่ำและน้ำหนักที่น้อยนะครับจะไม่เหมือนกรอบกึ่งสำเร็จนะครับแต่ถ้าเป็นกรอบสั่งทำนะครับกรอบสั่งทำคุณต้องใช้เวลาเป็นครึ่งเดือนหรือว่าเป็นเดือนหรือว่าเป็นอาทิตย์อย่างไวนะครับก็จะใช้เวลานานมากครับแต่ถ้า กรอบสำเร็จอีกแบบหนึ่งคือกรอบสนามนะครับคำว่ากรอบสนามคือส่วนมากจะเป็นทองที่ต่ำครับส่วนมากคนที่ขายจะเอาทองต่ำมาทำแล้วก็ขายพร้อมพระนะครับก็จะหาส่วนต่างพระและก็ทองครับเพราะฉะนั้นกรอบแบบนี้กรอบสนามผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับถือว่าเป็นทองที่ต่ำและบางมากครับแล้วก็ขายแพงเกินจริงด้วยครับสำหรับกรอบสนามครับเพราะฉะนั้นกรอบสนามถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับเพราะว่าทองต่ำมากครับ ดูจากสีแล้วครับดูจากสีแล้ว70ข้ามหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับสรุปราคาไปพร้อมครับว่าหลอมแล้วเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ 68.91 ครับมีเงินผสมอยู่ 13% มีทองแดงอยู่ 14% น้ำหนักหลังหลอมเหลือ 27.30 ได้กรัมละ 2,324 บาทยอดรวมทั้งหมดคือ 63,445 บาทหักของผมแล้วเหลือ 59,004 บาทถ้าไปที่ไหนแล้วโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่นึกถึงผมได้ครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีที่สุดของลุงท่านนี้นะครับโดนใครโกงไม่โดนโดนใครครับ <laughs> เอาหนังกระติกจริงเลยนะลุงโอ้ลุงเอาไปนับครับลุงนับก่อนค่อยออกจากร้านนะลุงนั่งนับเลยนั่งนับเลยครับลุง
ได้160,000
เอาของมาฝากด้วยครับอยากให้ผมแปะที่ร้านเลยครับอันนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราดูหน่อยครับ
เอาแกะเลย ค่ะ เป็นจานนะคะ
ดูสักหน่อยครับหลายคนเอามาฝากแล้วผมไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้หน่อยเขาบอกว่าเป็นจานแปดเหลี่ยม
อันนี้ช่
แปดเหลี่ยมดียังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยครับ
วยแกะนะคะเล่าก่อน
ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
เนี่ย
นี่เป็นของโบราณมันเนี่ยคุณอ๋อมันเป็นจานแปดเหลี่ยม
จ้ะ จ้ะจ้ะเนี่ย จะได้ คุ้มครอง
โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับจานใบนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวของเก่าอ่ะ
ของเก่าของเก่า ของแม่ผัวเดี๋ยว
<laughs> โอเคครับโอเคครับเรามาลุ้นกันเลยครับสำหรับ FC จากเดนมาร์กครับเป็นคนไทยที่อยู่เดนมาร์กเดี๋ยวเราดูเลยว่าจะมีทองหมดนี่เลยหรือเปล่าลวดลายถือว่าสวยไม่เคยเห็นครับ
อืม เนี่ยเงิน
อันนี้โอเคครับ
เนี่ยอยากเห็นเนี่ยเ
โอเคขอบคุณมากครับคุณโอเคอันนี้เดี๋ยวเราเช็คให้นะครับ
เป็นจ้ะ
โอ้โหดูแล้วมีเสือด้วยครับเสือชีต้าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คเปอร์เซ็นต์หน่อย
ไม่รู้เลย
โอเคสำหรับอันนี้ยังไงก็ไม่ใช่แน่นอนบ้านเราแน่นอนตะกรุดอย่างเงี้ยไม่เดนมาร์กแน่บ้านเราแน่นอนครับบ้านเราแน่นอนครับโอเค
ใช่ค่ะไปตั้งแต่ที่แล้วค่ะ
เดี๋ยวผมเช็คหมดเลยครับ
ตอนนี้ของใครคะ
ขอเวลาเช็คสักหน่อยนะครับคุณมีเปล่าอันนี้
อันนี้บาทหนึ่ง
บาทเป็นรูปพันบ้านเรานะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ทองปากน้ำ
ทองปากน้ำโอเคครับอันนี้ทองปากน้ำ
แต่ก็เสียดายเวลาหลอมนะ
อันนี้ของคุณ
ใช่
แต่ก็ช่างมัน
อันนี้ปีเสีย
ไม่เนี่ยน้ำหนักเนี่ยใช่ของคุณไหม
ใช่หน้าคุณครับ
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่
หน้ากระแหวน
ไม่ใช่ นี่อันนี้แหวนอะ
อันนี้แหวนนะคะ
ค่ะใช่
แล้วมันมีจี้อยู่อันหนึ่งนะที่ว่าเราจะให้แกะแล้วพลอยไว้
แบบไหนครับ
เดี๋ยวหาก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันครับว่าใช่หรือเปล่าอันนี้เป็นทอง99โอเคที่เหลือไปเข้าเครื่องกันเลยครับ เราไม่สามารถปัดได้จริงครับว่ามันใช่ทองหรือเปล่าวิธีและขั้นตอนการทำแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะครับขอเวลาเช็คสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เรานำไปเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับหมดหนี้ครับหมดหนี้ไม่ใช่ทองครับเป็นทองไมคอนหรือว่าทองชุบหมดเลยนะครับสำหรับตรงนี้ไม่ใช่ทองนะครับเสือชีต้าก็ไม่ใช่ทองครับสิ่งที่เป็นทองอันนี้คือปีเสียครับแล้วก็เป็นปอกตะกรุดแบบนี้อันนี้คือทองรูปพรรณนะครับอันนี้คือทองรูปพรรณนะครับสำหรับรูปพรรณนะครับอันนี้คือรูปพรรณครับส่วนอันนี้เป็นทองต่ำเราจะรวมกับอันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเซ็นให้หน่อยครับเซ็นให้หน่อยครับ
แล้วเราได้
ไปพร้อมครับสำหรับอันนี้เป็นทองต่ำนะครับอยู่ที่ 4.31 ครับเห็นยังครับ 4.31 โอเคครับคราวนี้เรามาดูที่ปอกตะกรุดครับปอกตะกรุดหนักอยู่ที่ 3.78 นะครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูที่ทองรูปพรรณนะครับสำหรับทองรูปพรรณแบบนี้การนำมาหลอมขายขอให้เป็นทางเลือกครับหนักอยู่ที่ 20.28 ครับคำว่ารูปพรรณเนื้อทองที่ใช้ทำต้องเป็น 96.5 นะครับเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับการนำทองรูปพรรณมาหลอมขายนะครับขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าขายเป็นเส้นแล้วโดนกดราคาก็สามารถมาหลอมขายได้เลยครับเราไปเริ่มพร้อมกันเลยครับว่าทองรูปพรรณแบบนี้หลอมแล้วจะเหลือเท่าไหร่ครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 95% นะครับเพราะมันมีปีเสียอยู่ด้วยครับมีปีเสียเป็นทองที่ 99.99% นะครับ ครับ
สมน้ำหน้า ผมไม่เห็นร่างกาย
<laughs> สมหน้า เดี๋ยวครับ
อืม
มันต้องดูเปอร์เซ็นต์ด้วยว่า90จริงหรือเปล่าครับ
90จริงค่ะเขา
ครับ
ช่างเลยเขาบอก
เขาเช็คแล้วนะ
บอกเลย 90ก็เช็คตรงนั้นเลย
ครับโอเคครับดูจากการละลายแล้วเปอร์เซ็นต์ทองน่าจะดีอยู่ครับน่าจะเกิน94นะครับน่าจะเกิน94ทำไมถึงบอกว่าเกิน94เพราะว่าการทำทองรูปพรรณ1
ระบบ
บาทนะครับมันต้องอยู่ที่94หลังทำนะครับก่อนทำอยู่ที่ 96.5 ทำเสร็จแล้วต้องได้94ครับถ้า1 บาทหลอมแล้วไม่ได้94แปลว่าทองคำรูปพรรณเส้นนั้นไม่ได้มาตรฐานครับผมคิดว่าอยู่ที่95เพราะมีปีเสียอีก2ตัวนะครับเป็นทอง 99.99% เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ต้องขึ้นแน่นอนครับถ้าหลอมแล้วเหลือ94ผมจะหัก 4.5% จากราคาทองคำแท่งนะครับถ้าหลอมแล้วเหลือ95ผมจะหัก 3.5% จากราคาทองคำแท่งนะครับถ้าหลอมแล้วเหลือ96ผมจะหัก 3% จากราคาทองคำแท่งครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าทองรูปพรรณอันนี้จะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่แล้วจะได้บาทละเท่าไหร่ไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยนะครับ
ไม่ข้างเข้าไปเลย
ดูจากสีแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ94ขึ้นนะครับส่วนอันนี้อยู่ประมาณสักใกล้ๆ80นะครับดูจากสีแล้วส่วนอันนี้ก็ตามนั้นเลยครับคือเปอร์เซ็นต์ต่ำเราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับก่อนที่เราจะสรุปราคานะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับทองรูปพรรณสักหน่อยครับสำหรับทองรูปพรรณเนื้อทองที่ใช้ทำคือ 96.5 1 บาทหลอมแล้วต้องได้ 94 ครับแต่สำหรับอันนี้ได้ 95.10 เพราะว่ามันมีปีเสียอยู่ด้วยนะครับมีเงินผสมอยู่ 2.9 มีทองแดงอยู่ 1.4 นะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ 20.25 ได้กรัมละ 3,260 บาทยอดรวมทั้งหมดคือ 66,015 บาทเฉลี่ยแล้วได้บาทละ 49,552 บาทครับถ้าไปที่ไหนแล้วโดนกดราคาเกินจริงก็เดินทางมาหาผมได้นะครับคราวนี้เรามาดูที่ ปอกตะกรุดครับปอกตะกรุดเช็คแล้วเป็นทองอยู่ที่ 75.06 นะครับมีเงินผสมอยู่ 16.69 มีทองแดงอยู่ 7.9 ได้กำละ 2,526 บาทยอดรวมทั้งหมดคือ 9,472 บาทหักกับผมแล้วเหลือ 8,809 บาทน้ำหนักคือ 3.75 คราวนี้เรามาดูที่ทองต่ำนะครับทองต่ำหรือว่าทองรวมนะครับเรามาดูเลยว่าทองแต่ละเปอร์เซ็นต์ราคาจะต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับเรามาสรุปกันที่อันนี้ครับ อันนี้อยู่ที่ 55.70 ครับมีเงินผสมอยู่ 9.7 มีทองแดงอยู่ 30% นะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ 4.27 ครับได้กรัมละ 1,852 บาทยอดรวมทั้งหมดคือ 7,908 บาทหักผมแล้วเหลือ 7,354 บาทถ้าไปที่ไหนแล้วโดนกดราคาเกินจริงนึกถึงผมได้ครับเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนวันนี้เรามาคุยกับ FC ที่มาจากเดนมาร์กสักหน่อยนะครับคุณ ว่าไงครับคุณ ตรงไหม
ตรงมากเลยค่ะ
ตรงคอนเทนต์นะครับ
แล้วก็ดีใจมากค่ะ
โอเคครับตัวลงคอนเทนต์นี่ผมลงได้เมื่อไหร่
ได้วันที่25 26
โอเคครับวันที่25 26เจอกันนะครับกลับแล้วใช่ไหมครับ25 26 โอเคครับดีใครมาดีใครมา
จ้ะ นะ ไม่ได้หนี
ไม่บอก <laughs> โอเคครับโอเค
มาธุระค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ